ใส่นี่ให้หมดเลย เขาจะฝังลงไปสักหน่อยละ อ๋อ เออเออเดี๋ยวมันถนนฝังแล้วเนาะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้ภารกิจของผมก็ น่าจะลงในคลิปของสวน G.Folk ธนัทจัดสวนครับ หลังจากที่ ผมได้มา เสนอตัวนะฮะ ในการ ดูแลสวนแล้วก็อันจัดสวนให้กับพี่บุ๋มนะฮะพี่จตุพร ก็ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้ ปูทางเดินนะฮะด้วยแผ่นซีเมนต์แล้วก็มีการ แซะหญ้าแล้วก็เอาหินมาลง ตัดนี้เป็นบางส่วนแต่ยังไม่เสร็จเตียนะฮะ อาทิตย์นี้ผมก็เลยจะมาทำต่อครับแล้วก็ภารกิจของผมวันนี้ก็ จะเอาอุปกรณ์ตีอันเขาได้ลื้อ จาก ทางเดินของ ครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วมันจะมีแผ่นไม้ตี ของเก่าเป็นทางเดินแตนตีอันแผ่นปูนที่เขาจัดวางใหม่นะฮะ ก็ลื้อออกมาแล้วก็เป็นวัสดุที่ผมจะนำมาประยุกต์ใช้กับอันการตกแต่งสวนหย่อมข้างบ้านของพี่บุ๋มเนี่ยถือว่าเป็นอาจจะเป็นหน้าบ้านเลยก็ได้ครับผม ซึ่งแผนของผมก็คือจะมีการ เอาหินลงไว้ก่อนแล้วก็เอาแผ่นไม้เอาไว้เป็นตีรองกระถางดอกไม้ครับและเดี๋ยวบริเวณนี้จะเป็นจุดที่เขาใจจัดกระถางดอกไม้แล้วก็พื้นด้านล่างจะปูด้วยหินครับผมหินรอบแรกผมปูไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอบที่สองผมจะมีการล่างหิน อ่าล่างหินแล้วก็อันเอามาปู ปูที่เดิมนี่มันก็เป็นชั้นที่สองแล้วก็มันจะทำให้ อ่า ก้อนหินชั้นหินชั้นสุดท้ายเนี่ยจะไป กลบฐานของ อ่าขอนไม้ที่ผมจัดเรียงวางไว้ตัวนะผมเดี๋ยวมาดูผลงานสักหน่อยครับผม ครับตอนนี้ผมก็เอา เอ่อ ขอนไม้จัดเรียงวางไว้คร่าวๆครับเดี๋ยวเขาจะมีการอันจัดมุมให้มันลงตัวนะครับผมตอนนี้ผมก็ลองจัดให้มันกระจายเป็นแบบคร่าวๆก่อน แล้วก็ พื้นที่ที่อัน มีปัญหาเล็กน้อยนั่นก็คือจะเป็นพื้นที่ตรงที่เป็นท่อ สองท่อนี่ครับมันเป็นฝาต่อไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะมีการวางแผนว่าเนี่ยจะได้ให้ มันบดบังสายตาแล้วก็บ่ให้มันเด่นจนเกินไปนะฮะตอนนี้ผมก็วางขอนไม้ไว้ก่อนอ่าเป็น จุดคร่าวๆไว้นะเดี๋ยวเขาจะมีการ จัดเลี้ยงให้มันเหมาะสมเพราะว่าเขายังบ่ฮู้เดียวว่ากระถางดอกไม้เขาจะมีลักษณะ ตูสูงต่ำสีสันแบบใดพ้องนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมีการประยุกต์ หน้างานตัวนี้นะครับผมตอนนี้ผมวางคร่าวๆไว้น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วน พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ผมพยายามจะเว้นช่องว่างไว้นะเพื่อเวลาทางเดินมันจะได้บ่เกะกะกระถางนะครับเนาะ ส่วน ต้นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ต้น อันนี้มันเป็นต้นอะไรอย่างครับเนี่ย ชาท้องน่าจะเป็นชาท้องครับอืมถ้าผมจำมาผิดนะฮะ ชาท้องสีออกจะส้มๆเหลืองๆหน่อยนะฮะ ก็ผมก็จะมีการตกแต่ง ลำต้นด้านล่าง นะฮะนี่ครับเขาก็จะมีการลิดกิ่ง ทำให้มันโปร่งขึ้นนะฮะส่วนพื้นที่ที่อันเป็นใต้โคน ของชาท้องผมจะมาใส่ แผ่นพลาสติกแล้วก็อันอาจจะมา ปูหินลงไปนะฮะเพราะว่าผมอยากจะให้ต้นไม้ได้น้ำจากฝนตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปูผ้ายาง พลาสติกลงไปนี่น้ำจะบ่ซึมถึงดินนะฮะ หลักการง่ายๆของการจัดสวนคือจัดจะได้ก็ได้ก็ขอให้ต้นไม้บัดตายนะฮะ อันดับแรกเราต้องบัดตายครับความสวยงามมาที่หลังครับผม ต่อให้จัดวางเรียบร้อยขนาดไหนถ้าต้นไม้เฉาตายก็บ่มีประโยชน์ครับในการจัดสวน อ่าส่วนเรื่องมุมความสวยงามเดี๋ยวจะว่ากันเหมือนกันครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหิน หินในเรื่องของการปูชั้นที่สองผมจะมีการล้างหินให้สะอาดเลยนะครับอ่าถ้าสังเกตดูครับหินที่มันเปื้อนดินโคลนแบบนี้ นี่ฮะผมจะเอาวางไว้จันหลุม เพราะว่ามันจะมีการเก็บน้ำได้ตัวนะสังเกตเลยครับว่านี่ฮะ มันจะอมน้ำไว้นะเพราะฉะนั้นถ้ามันแบบนี้ นี่ครับถ้าแบบมีดินแบบมีโคลน มันจะแห้งเร็วครับสังเกตว่านี่ฮะมันจะแบบมีน้ำ อุ้มไว้อย่างจันบนนี่ฮะเนี่ย อันนี้ก็คือ แล้วก็วันนี้ภารกิจในการจัดกระถางเนี่ย ต้องมอบหมาย <laughs> คุณแม่อุไรครับสวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีค่ะเอาว่าไง
อ่า วันนี้เดี๋ยวเขามาเจอกันนะครับแม่เนาะ
เออเอาเอา
อ่า
เจอกันพอ
เพราะ ครับเพราะว่าคุณแม่อุไรชอบต้นไม้อยู่แล้วนะฮะที่บ้านเพาะต้นไม้ไว้เยอะมากนะครับเนาะ อ่า
บุ๋มนะ
ฮะของคุณแม่เนี่ยที่บ้านมีต้นอะไรอย่างพองที่จะเอามาแต่งนี่ครับ
โอ้ยมีเยอะแยะเลยสับปะรดสีเอ้ยจันทาจัน อะไรอย่างก็ เดี๋ยวกันเลย จัง
ครับ
เนาะต้นจัง
ครับ
มีมีหลายอย่างจ้ะ
อ่าเดี๋ยวเขาจะมาดูผลงานกันนะฮะในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับก็จะมี ต้นไม้หลากหลาย กระถางดอกไม้นะผมก็มาทำหน้าที่จัดองค์ประกอบหลักๆอันไหนที่มันนักๆที่มันต้องวางโครงสร้างไว้ผมก็จะมาวางไว้เฮือส่วนการจัด กระถางดอกไม้หรือว่าต้นไม้ตีอันคุณแม่อุไรคือคุณแม่ของปีบุ๋มเนี่ยเปิ่นมีอยู่แล้วที่บ้านเปิ่นมีเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมาจัดมุมให้ดูสวยงามนะฮะเอามาเจอกัน ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามผลงานในคลิปต่อไปครับผม มันได้หดหน้าเป็นติดอะไรน้อยนี่เนาะ
เออมันอยู่ในกระถาง